วัสดีครับฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เป็นไงบ้างน้องการเตรียมตัวไฟต์นี้
ก็เตรียมตัวมาหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
ไฟต์ล่าสุดเราเราชกที่ไหนใช่ไหมน้องวันนั้นพลาดท่าแพ้ให้กับฟาบิโอไป
ครับผม ครับ
เป็นไงการเตรียมตัวฟิตไฟต์นี้ครับน้อง
ก็พร้อมครับ
พร้อมน้ำหนักพิกัดล่ะน้องไฟต์นี้ชกเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบปอนด์ครับ
ร้อยห้าสิบปอนด์ประมาณกี่กี่กิโลได้เราทำไฟต์นี้
หกสิบแปดกิโลครับ
หกสิบแปดกิโล
ครับ
ไฟต์นี้เจอกับคู่ชกประเทศไหนน้อง
กับอิตาลีหรือเปล่าครับครับ
อิตาลีเคยศึกษาเกมการชกของเขามาก่อนไหม
ก็ได้ดูคลิปเขาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็เป็นมวย ก็เดินหน้าเตะอะไรประมาณนี้ครับมวยหมัดดีกว่า
เดินหน้าเตะ อืมแล้วระวังเกมวางแผนยังไงมาชกกับไฟต์นี้
ก็จะ ต่อยแบบรัดกุมกว่าเดิมครับ ก็จะไม่ประมาทเขาครับ
อืม มีเสริมจุดไหนมาบ้างไหมครับน้องไฟต์นี้
ก็ต้องรอดูบนเวทีอีกทีครับครับผม
เราดูเวทีคิดว่าบนเวทีพรุ่งนี้สามยกเนี่ยจะออกมาน็อกหรือไม่น็อกครับน้อง
ก็ต้องรัดกุมก่อนครับดูเกมบนเวทีอีกทีครับ
แล้วแล้วตรงกับเดิม ดูจังหวะบนเวทีทีนึง
ครับผม
อาวุธที่เราศึกษาฟอร์มการชกของเขาอาวุธไหนเลยที่น่าจะสร้างความกังวลหนักใจให้กับเรามากที่สุดครับ
ก็เขาเป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องระวังหมัดเป็นพิเศษครับไฟต์นี้ครับ
ระวังหมัดรัดกุมกว่าเดิมแล้วเนาะเพราะว่ามีมีมีประสบการณ์จากไฟต์ที่แล้ว
ครับผม ครับครับผม
คาดหวังยังไงกับการชกไฟต์นี้ครับน้อง
ก็หวังขอให้ชนะก่อนไฟต์นี้ครับอยากแจ้งเกิดครับผม
กลับมาแจ้งเกิดสัก คู่ชกของเราอายุเท่าไหร่น้องรู้ไหม
ไม่รู้ครับครับ
ไม่รู้เขาเขาน่าจะซ้อมอยู่ในเมืองไทยแหละ
ครับ
น่าจะเราก็ประมาทไม่ได้แล้วน้องนะ
ครับ ครับ ไม่ประมาทครับ
มากลับมาไฟต์นี้ร่างกายเป็นไงบ้างน้อง
ก็คิดว่าสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์
พร้อมครับ พร้อมชกครับ
พร้อมร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับไฟต์นี้
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่าจะมีนับมีน็อกให้ให้เห็นไหมพวกนี้ถ้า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 ในในใจเราวางในแผนของเราเลย
ก็ต้อง ในใจก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ตามเกมครับ
ตามเกมก็ดูจังหวะปิดบัญชีบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่ะวิจารณ์สั้นๆก่อนที่จะไปชั่งน้ำหนักพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์พรุ่งนี้นะครับผม
ก็ ก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจก็ติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ผมชกวันเสาร์นี้นะครับ วันที่สิบเอ็ดนี้ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
โอเคน้องขอให้โชคดีครับผมฤทธิ์เทวดาร่างกายดีครับผม
ครับ